สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการครัวพระนครอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับนายภูวราช ฉัตรอริยธาดาครูประจำแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครนะครับ ก็วันนี้นะครับกลับมาพบกับเมนูไข่เจียวนะครับ จะเป็นไข่เจียวฟูครับ
ไข่เค็ม ไข่ลวก ทั้ง
ส่วนผสมเมนูไข่เจียวฟูนะครับ จะมีไข่ไก่ 5 ฟองครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทย 1 ช้อนชา น้ำมันสำหรับทอด และผักชีไทยสำหรับตกแต่งครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราตอกไข่นะครับ ลงในถ้วยผสมของเรานะครับ
ไข่ตุ๋น รสเยี่ยมปานรสทิพย์ ไข่
จากนั้นนะครับให้เราใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ และตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ และตีให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเรายิ่งตีให้เข้ากันมากเท่าไหร่นะครับ ไข่เจียวเราจะยิ่งฟูมากเท่านั้นครับ ต่อไปนะครับให้เราตั้งหม้อนะครับ และใส่น้ำมันสำหรับทอด ไปประมาณ1/2ของหม้อทอดของเรานะครับ และเปิดไฟกลางค่อนข้างแรงนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเทไข่เจียวของเราลงไปเลยนะครับ
ไข่เค็ม ไข่ลวก ทั้งไข่หวานกับไข่ต้มสุกนาน เยี่ยวมา
จากนั้นนะครับค่อยๆตะล่อมเขาเบาๆแบบนี้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราต้องใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงนะครับ เพื่อที่ เวลาเราเจียวไข่ออกมาแล้วนะครับ ไข่เจียวเราจะได้ฟูนุ่มและ ไม่อมน้ำมันครับ จากนั้นนะครับเมื่ออีกด้านหนึ่งของเรานะครับ สุกเหลืองดีแล้วนะครับ ให้เรากลับด้านด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อไข่เจียวเราสุกทั้งสองด้านแล้วนะครับ ให้เรา นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเบาๆนะครับ แล้วก็ซับลงในกระดาษทิชชู่สำหรับซับน้ำมันด้วยนะครับ
ไข่เค็ม
เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับไข่เจียวฟูตามฉบับครัวพระนคร น่าทานใช่ไหมล่ะครับ วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครขอขอบคุณครับ
ไข่ อร่อยแท้อยากกิน เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้